ครับ สวัสดีครับ โยชินะครับ เกม The Ants นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะฮะ ผมจะมาแนะนำนะครับว่า ปลดล็อก ที สิบ เนี่ย มันใช้ก้างปลาเท่าไหร่ อ่า ปลดแล้วมันได้อะไรบ้าง มันมีข้อดียังไงนะฮะ หรือมีข้อเสียอะไรนะครับ อันดับแรกเลยฮะ คือผมเพิ่งปลดไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ก็ประมาณ สี่ร้อยสามสิบ กว่าวัน อ่ะ สี่ร้อยยี่สิบเก้า วันนะครับ สามสิบ วันประมาณนี้ แล้วก็ เอ่อ จำนวนก้างปลาที่ใช้ในการปลด เอ่อ ล็อกเนี่ยฮะ ตัว ที สิบ เนี่ย ทั้งหมดนะครับ ประมาณ หนึ่งล้านเก้าแสนแปดหมื่นหกพันสองร้อยเก้าสิบแปด ก้างปลาด้วยกันนะครับ ซึ่งมันเยอะมากๆ ยิ่งขั้นสุดท้ายนี่ประมาณ ห้าหมื่นแปดพัน แค่ขั้นเดียวนะ เอาละฮะ แล้วเราถ้าเราปลดล็อกไปแล้วนี่เราจะได้อะไรบ้าง นี่ฮะ มันจะมีวิจัยอันใหม่ขึ้นมา เขียนว่าตีบวกความเป็นเลิศนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ เรายังไม่สามารถอัพได้นะครับ มันจะบังคับว่าเราต้องอัพ ที สิบ ให้ครบทั้งสามสายก่อน โอ้โห แค่ ที สิบ อันเดียวก็จะตายแล้วนะ <laughs> โอเค ซึ่งมันก็จะบวกหลักๆที่เห็นนะ ก็จะมีเรื่องการป้องกันนะครับ แล้วก็ เอ่อ การป้องกันแต่ละสายครับ การโจมตีลำเลียงนะครับ แล้วก็การ เอ่อ ป้องกันเรื่องของการได้รับสกิลครับ ความเสียหายลดลงนะครับ อันนี้การโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับ แถวหลัง อันนี้จะ จะ เอ่อ การโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับ ของแต่ละสาย แล้วก็ที่เหลือจะเป็นสกิลตีแรงขึ้นอะไรพวกนี้ครับ ค่อนข้างเยอะ อันนี้ก็เป็นชีวิตเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นชีวิตเหมือนกันในแต่ละสาย หลังจากนั้นนะครับ ควบคุมความต้านทานนะครับ เพิ่มขึ้น และสุดท้ายนะครับ เอ่อ เมื่อค่ากองกำลังขบวนเล็ก หนึ่งขบวนใดๆฝ่ายเราใกล้ถึงศูนย์นะครับ ให้ฟื้นฟูมาตรฐานที่บาดเจ็บทั้งหมดของขบวนเล็กทันทีนะครับ โอ้นี้ค่อนข้างขี้โกงนะครับ อ่ะ อันนี้ก็แนะนำไปแล้วเนาะ เกี่ยววิจัย แล้วเราได้อะไรนะฮะ นี่ครับ เข้ามาที่ตรงนี้ แล้วก็เข้าไปที่กรอบอวตารนะครับ นี่ฮะ เราจะได้กรอบนี้ครับ หลักฐานแห่งความรุ่งโรจน์นะครับ ใช้ไปเลยฮะ วิบวับมาก บางคนจะเรียกอะไรนะ กรอบทับทิมใช่ไหม เนี่ยแหละฮะ อ่ะ อันนี้คือกรอบฟรีนะครับ แล้วมีอะไรอีก เอ่อ นี่ฮะ เราจะสามารถบูทเขาเรียกมดทีเขาเรียกอัพฟักมดบูทฟักมดทีสิบได้นะครับ แล้วก็คือถ้าดูจากการฟักเนี่ย ดูดูเวลาชั่วโมง สิบชั่วโมง ไม่ใช่สิบ สิบวัน มันใช้เวลาเยอะมากเลยนะครับ ถ้าเรามาดูทีเก้าแค่วันเดียว ต่างกันค่อนข้างเยอะเนาะประมาณสิบเท่าด้วยกันนะครับ แล้วก็นี่ฮะ ถ้าเรามีมดเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ที เก้า บูทอยู่แล้วเนี่ย เราก็จะสามารถอัพให้มันเป็น ที สิบ นี่ฮะ ได้นะครับ ก็ระยะเวลาก็เยอะพอกันนะครับ ไม่ต่างกัน เดี๋ยวผมทำให้ดู กดเพชรโชว์โรยเลยนะเนี่ย สมมติว่าเราเนี่ยจะอัพจาก ที เก้า บูทไปเป็นเอ่อ ที สิบ บูทนะครับ นี่ฮะ ได้ สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ตัว ใช้เวลา สิบเก้า วัน โอ้โห จะบ้าตาย อย่าเพิ่งอัพเลยฮะ ตอนนี้เดี๋ยวอัพมดเกาะไปก่อนตอนนี้ กำลังบวกกันอยู่นะ ซึ่งเราจะ boost มดเกาะที่เป็น ที สิบเอ็ด ได้ด้วยนะครับ ถ้าดูจาก damage เนี่ยก็คือเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ เนาะ ถ้าเป็นแบบมดเกาะธรรมดาไม่ boost damage ก็จะเป็น หนึ่งร้อยสามสิบแปด ก็ก็โกงกว่า <laughs> ก็เดิมโกงกว่าชาวบ้านเขา ซึ่งมันจะทำให้เราตีพวก อ่า เนี่ยฮะ พวกฝูงทหารมดเลเวล สิบเอ็ด ได้ค่อนข้าง easy กว่าคนอื่นเขานะครับ ทำให้ค่าเกียรติยศของเรามันจะพุ่งไปกว่าชาวบ้านเขาเนี่ย เห็นไหม ผมปาไป ห้าหมื่น กว่าแล้ว บางคนยังอยู่ สี่หมื่น สามหมื่น อยู่เลยนะครับ อะไรอีกนะฮะ โอเค คือพอเราฟัก ที สิบ ได้เนี่ย เราจะได้เปรียบอะไรบ้าง เช่นตีลีนนะครับ นี่ลีน วันนี้ผมเพิ่งตีลีนเลย สาย สายยิงนะฮะ ถ้าเราเทียบกับเกาฮอก ตอนนี้ผมยังไม่มี ที สิบ เนาะ ผมตีประมาณ เก้าพัน ใช่ไหม โดยใช้ ที เก้า เนาะ ไอ้เก้าร้อย <laughs> โทษที วันนี้เบอร์อะไรพูดอะไรพูดผิดไปหมดนะฮะ ถ้ามาดูของตีลีน ปาไป หนึ่งพันสามร้อย ครับ ค่อนข้างแรงมากๆเลยนะครับ เอาเป็นว่า ผมว่าขึ้นประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ damage อะ ค่อนข้างคุ้มนะครับ อะไรอีก อ่า การที่จะทำให้เราประหยัดเรื่องชั่วโมงในการฟักได้ บางคนบ่นว่าฟักมดที่สิบเนี่ย ใช้เวลาไป หลาย เขาเรียกอะไรนะ หลายวัน มันมีวิธีอยู่ฮะ เอา คือเราต้องไปอัพมดพวกนี้นะครับ นี่ มดกดของเรานะครับ speed นะครับ อัพตรงนี้ให้เต็ม skill สองนะครับ แล้วก็นี่ครับ skill อ่า skill หกนะครับ เราก็จะได้เท่าไหร่แล้ว ยี่สิบห้า บวก หกสิบ เป็น แปดสิบห้า แล้วมันจะมีมด อ่า อีกตัวหนึ่ง ที่เป็นของมดยิง อ่ะ น่าจะชื่อมดสีฟ้านี่ ได้อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รวมเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอดี เราทำให้เหมือนลดเวลาในการผลิตจากที่สมมติ อ่ะ สามสิบ ชั่วโมง ไอ้ สามสิบ วัน จะเหลือแค่ สิบห้า วัน อะไรเงี้ยครับ อย่าลืมอัพกันด้วยนะครับ ค่อนข้างคุ้ม อืม ก็น่าจะมีประมาณนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวมีให้เครดิตเพิ่มเติมวันนี้ผมกะว่าจะเปิด มด เอ่อ เกาะนะครับ ตอนนี้ผมเปิดไปแล้ว หกสิบหก ครั้งเนาะ อีก สามสิบสี่ ครั้ง เดี๋ยวผมจะจัดให้ถึงร้อย ตัวที่การันตีร้อยเลย ว่ามันจะได้อะไรนะครับ เดี๋ยวผม ผมยังไม่มีใคร เดี๋ยวผมขอเติมแป๊บหนึ่งนะครับ คือแนะนำว่าเติมไอ้แพ็ค หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า นี่มัน มันคุ้มกว่าเนาะ สามฟอง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า แต่ถ้าเติม สามสี่เก้า มันได้ ห้า ฟอง ก็คือขาดทุนไปแล้วหนึ่งฟองนะ <laughs> ถ้าคนมีพอมีกำลังก็ ก็เติมได้นะครับ มัน มันให้สัปดาห์ละสี่ สี่แพ็คนะครับ อันนี้ผมไม่ได้เติมสัปดาห์แรกเนาะ มันเลยให้ อันนี้ผมเล่นมาสัปดาห์ที่สองแล้ว มันก็ มันเติมได้แปดแพ็ค อืม อันนี้ได้กี่ฟองแล้วเนี่ย ไม่แน่ใจครบหรือยังนะครับ ขอดูก่อน ยี่สิบเก้า เอายังขาดอยู่อีก หรือเปล่านะ อ้าว ต้องขาดอีกแพ็คหนึ่งครับ สงสัยผมเติมไม่พอแน่เลย อ่า รอบนี้ต้องกด เสียตังค์ก่อนครับ แป๊บหนึ่ง โอเค ครบแล้วนะฮะ มาลุยกันเลยฮะ สามสิบสี่ฟองนะครับ ไป เราไม่ค่อยแบบอยากจะรีรออะไรมากมายนะฮะ ซัดเลย เจ็บไม่จำนะครับ ครั้งที่แล้วก็เกลือกระจายนะ สามร้อยฟองเนี่ย ใจคืออยากได้มดไอ้ เกาะน้ำตาล <laughs> ยังไม่เคยได้เลย โอ้โห จะการันตีไหมนะ สามสิบครั้งเนี่ย มือผมทรงแล้วมันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะ เปิดเวลาดึกๆนี้ โอ้โห การันตีจริงๆด้วย ไป โอ้ ไม่ใช่เกาะน้ำตาล <laughs> ชูก้าสีทอง โอ้ ไม่เป็นไรฮะ เรา ลุ้นตัวที่ร้อยไปเลย ให้มันจบๆ ไป โอ้โห เฮ้ย จะใจร้ายเกินไปแล้ว ขออีกตัวไม่ได้เหรอ อีกแปดฟองเนี่ย เออ โอ้โห ไหนมดเกาะ โอเค ช่างมัน เราเตรียมใจมาอยู่แล้ว อ่ะ ฟองสุดท้ายนะฮะ การันตีใบร้อย ไป โอ้ย จะบ้าตาย โอเค เราปิดคลิปแค่นี้นะครับ ความเกลือมาเยือนผมแล้ว บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ